เธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ เธอร้อนนักก็เลยต้องสาดรอยยิ้มส่งความสุขถึงใจกันและกัน
สนับสนุนโดย นิชชินคัพนูเดิลหนักเครื่อง บางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกแอร์ไลน์
เธอร้อนนักก็เลยต้องสาดรอยยิ้มส่งความสุขถึงใจกันและกันทั้งฉันและเธอเธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ นะคะ คืนนี้ก็กลับมาเจอกับเราสองคนนะคะ อยู่กับฝนและเทมค่ะ
ใช่แล้วนะครับ วันนี้วันหยุดชดเชยสงกรานต์ครับพี่ฝนครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนมาเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์ที่ Facebook Live ไนน์เอ็นเตอร์เทน ของเราด้วยนะครับ
ค่ะช่วงปีใหม่ไทยแบบนี้นะคะช่วงแรกของข่าวเราก็เลยมีอะไรไทยๆมาฝากกันด้วยค่ะโอ้นี่มาถูกเวลามากๆเลยกับรำวงย้อนยุคของสุรชัยสมบัติเจริญค่ะ
ครับพี่ฝน ครับ โอ้ นี่และการแสดงครั้งสำคัญครับลิเก เดอะมิวสิคัล ของคณะไชยามิตรชัยครับ
พระเอกลิเกชื่อดังเอไชยาและน้องชาวน้องสาวแอนและมิตรมิตรชัยนำทีมนักแสดงอีกหลายสิบชีวิตทำพิธีบวงสรวงเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเปิดการแสดงลิเกธรรมประวัติเรื่องอชาติศัตรูเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยค่ะโดยการแสดงชุดนี้ได้รับความสนับสนุนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการพลิกโฉมการแสดงลิเกครั้งสำคัญเลยทีเดียวเพราะผสมผสานระหว่างการแสดงลิเกพื้นบ้านกับการแสดงละครเวทีในรูปแบบมิวสิคัลจนกลายเป็นลิเกเดอะมิวสิคัลค่ะถ่ายทอดโดยนักแสดงชั้นนำมากมายนอกจาก3พี่น้องมิตรชัยแล้วยังร่วมด้วยครูรักศรัทธาต๊อกสุภกรนายโย่งนนงและนมพวงเชิญยิ้มเด๋อดอกสะเดาและอีกมากมายค่ะซึ่งงานนี้เหล่านักแสดงต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาเล่นลิเกในรูปแบบเดอะมิวสิคัลเพราะเป็นความท้าทายและความแปลกใหม่สุดๆในชีวิตการแสดงค่ะ
ยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลิเกเราก็จะชินแต่บนเวทีลิเกของเรานะคะ
อย่างเช่น
โดยการที่มาปรับเป็น The Musical เนี่ยมันก็มีรูปแบบของการร้องเพลงที่เป็นการใช้เพลงในการดำเนินเนื้อเรื่องเข้ามา ซึ่งเพลงทุกอย่างก็ต้องแต่งใหม่หมด
เราต้องเอาไปบวกกันให้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีไทยแล้วก็เครื่องดนตรีสากล มันก็จะยากตรงส่วนนี้ด้วยนักดนตรีทุกคนแบบให้ใจทุ่มเทกันแบบเต็ม 100%เกินร้อยด้วยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งก็ทำกันมาหลายเดือนมากเลยนะคะ ก็มีการบวกผสมผสานหลายอย่างมาก ทั้งลิเก บอลิวูด แล้วก็ The Musical
และหลังจากเปิดให้ชมฟรีถึง 2 รอบในวันที่ 3 และ 4 มิถุนายนนี้ ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแล้วนะคะ เอกับแอนมิตรชัยโต้โผใหญ่ของการแสดงชุดนี้ยังเผยอีกว่า จะจัดการแสดงชุดนี้ต่อเนื่องทุกปีเลยล่ะค่ะ รวมถึงจะผลักดันลิเกไทยสู่ระดับสากลด้วย โดยจะพัฒนาเนื้อเรื่องให้ดูง่ายขึ้น และวางแผนจะขนทัพนักแสดงและทีมงาน เดินสายไปแสดงในหลายประเทศด้วย เช่นที่อินเดีย เกาะฮาวายสหรัฐอเมริกา กรุงเบอร์ลินเยอรมนีและอีกหลายประเทศค่ะงานนี้นะคะลิเกหน้าหล่อมิตรมิตรชัยยังเผยถึงคดีความที่เจ้าตัวถูกอดีตแฟนสาวฟ้องร้องฐานฉ้อโกงเงิน ซึ่งศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกหนุ่มมิตรเป็นเวลา 6 ปี และให้ชดใช้เงินค่าเสียหาย 27 ล้านบาท โดยไม่รอลงอาญาไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ซึ่งหนุ่มมิตรได้ยื่นอุทธรณ์เพื่อสู้คดี โดยยืนยันคำเดิมว่าตนบริสุทธิ์ไม่เคยโกงใครและจะขอสู้คดีให้ถึงที่สุดเลยล่ะค่ะ ถือโอกาสดีช่วงปีใหม่ไทยนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่สุรชัยสมบัติเจริญก็เลยพลิกฟื้นเวทีรำวงย้อนยุคขึ้นมาอีกครั้งในรอบ 20 ปีค่ะ เพราะเสียดายเพลงเก่าของคุณพ่อครูเพลงแห่งตำนานสุรพลสมบัติเจริญที่มีเพลงเพราะๆมากมายว่าอาจจะเลือนหายไปหากไม่ถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ได้ฟังกันค่ะโดยดึงสองลูกสาวคนสวยแพตตี้และดิ้งมาร่วมเสริมทัพความสนุกให้ดูร่วมสมัยขึ้นซึ่งงานนี้คุณพ่อและคุณลูกประสานเสียง confirm ว่ารำวงย้อนยุคคณะนี้เปิดวิกที่ไหนรับรองโชว์ชุดใหญ่ไฟกระพริบทุกครั้งแน่นอนค่ะ
เพลงพ่อเนี่ยสามารถทำรำวงได้ทุกเพลงเลย ไม่ว่าจะเอามาทำเป็นชาชาชาเพลงรำวงมาเป็นเพลงตะลุงมาเป็นเพลง บีกินนะฮะได้ทุกรูปแบบไม่ต้องมามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์สิ่งที่เราจะต้องพัฒนาไปกว่าการร้องเพลงก็คือต้องไปฝึกรำแล้วก็ไปฝึกเต้น
ฝึกเต้น
อะไรเนี่ยนะให้มันเข้าจังหวะ
เราเกิดมาเราก็จะได้ยินเพลงของคุณปู่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งครั้งนี้นิ้งกับพี่สาวก็ตั้งใจที่อยากจะกลับมาทำรำวงกับคุณพ่อ
หนักใจเหมือนกันว่าจะไปกันไหวหรือเปล่านะแต่เขาก็มีความตั้งใจสูงนะ
ไหว ตั้งใจค่ะ
เห็นหนุ่มเสียงดีตี๋วิวิศน์ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตทั้งเล่นละครร้องเพลงและออกอีเวนท์ทียิบอย่างนี้ก็เพราะบ้านหลังใหม่ที่สร้างมานานกว่า 2 ปียังไม่เสร็จสักทีนั่นเองค่ะทำเอาเจ้าตัวเซ็งหนักมากเพราะงานรัดตัวจนไม่มีเวลาไปดูรายละเอียดแถมงบประมาณก็ยังบานทะลุเป้าไปเรียบร้อยแค่ห้องนอนของหนุ่มตี๋ก็ยังต้องควักกระเป๋าเพิ่มไปอีกเป็นแสนแต่พอกระแสถามว่าแล้วบ้านหลังนี้จะได้ใช้เป็นเรือนหอด้วยหรือเปล่าเจ้าตัวก็บอกว่าหวังไว้อย่างนั้นค่ะแต่เจ้าสาวที่ยังหาตัวไม่เจอสักทีค่ะ
อนาคตก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ก็มองถึงเรื่องครอบครัวก่อน ก็จะให้พ่อแม่แล้วก็พี่ชายมาอยู่ด้วย หัวใจยังว่างจะมีใครบ้างมาจับจองแฮ่
ตีกักเปล่า
กักฮะ ไม่กักครับไม่กักไม่กักก็ ตอนนี้ก็เรื่อยๆ ก็มีเวลาอยู่กับตัวเองอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับครอบครัวมากขึ้นครับ
เอานะมีเรือนหอรอไว้ก่อนมีแฟนเมื่อไหร่แต่งปุ๊บก็ไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาสร้างบ้านใหม่แล้วเนอะ
เป็นกำลังใจให้นะขอให้บ้านเสร็จไวๆก็แล้วกันนะคะ
ครับผมแล้วก็หาแฟนให้เจอด้วยครับ <chuckles>
<laughs> ถูกต้องค่ะ มาที่เมาส์มอยซอยเก้ากันบ้างดีกว่านะคนนี้นะคะแต่งงานละจะพาไปดูแผนการมีทายาทของสาวร่างเล็กเบเบ้ทันชนกกันดีกว่า
ครับ อืม อื แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมหญิงรัฐานะครับถึงงานเข้าเงินเข้าเยอะขนาดนี้เดี๋ยวต้องดูครับ
แต่ก่อนอื่นนะจะพาไปดูลีลาเด็ดเอ๊ะหรือว่าจะเป็นลีลาเจ็บก็ไม่รู้กระแตอาสยามค่ะ
หือ น่าจะเจ็บนะ <chuckles> ครับผม
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากเมาอะ
ยกนิ้วให้กับสปิริตของลูกทุ่งเอวแดงกระแตนิภาพรไปเลย ที่แม้เจ้าตัวจะล้มลุกคลุกคลานบนเวทีคอนเสิร์ตขณะรับจ็อบโชว์ลีลาเผ็ดดุในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่สาวแต่เธอก็บ่อยยันลุกขึ้นมาเต้นโชว์จนจบเพลง แถมงานนี้เจ้าตัวยังทำคลิปและโพสต์ขำเบอร์แรงในอินสตาแกรมส่วนตัวอีกต่างหาก เอาเจ็บจริงไม่ใช้ stand-in แบบนี้สงกรานต์ปีหน้าช่วยสลัดส้นสูงทิ้ง แล้วใส่อีแตะกันลื่นจะดีกับข้อเข่ามากกว่านะจ๊ะยู
ไหวปะ
เห็นงานเข้าเงินเข้าปังขนาดนี้ใครจะรู้ว่าสาวหญิงรัฐานาชีไม่เคยคาดหวังเรื่องงานอะไรเลย ไม่ใช่เพราะปล่อยวางได้แล้วหรอกนะแต่เป็นเพราะเจ้าตัวถูกหมอดูชื่อดังทักว่า ดวงชะตาห้ามคาดหวังในเรื่องงานรวมถึงเรื่องรัก เพราะอาจจะชวดของดีของเด็ดไปได้ ประมาณว่าให้อยู่เฉยๆและทำทุกอย่างให้เต็มที่ แล้วความสำเร็จจะพุ่งเข้าชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลัดลา
แต่งงานกับหวานใจนอกวงการมาปีกว่าล่าจะสาวหน้าเด็กแถมหุ่นดีเวอร์เบเบ้ทันชนก ก็ยังไม่มีข่าวดีเรื่อง baby สักที พอไปกระแสถามเจ้าตัวก็รีบบอกว่ายังไม่มี plan ในตอนนี้เพราะอยากใช้ชีวิตส่วนตัว และอยากทำงานที่ตนรักซะก่อน คาดว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้าคงจะพร้อมเปิดอู่ แถมสาวร่างบางยังคิดไกลถึงขนาดอยากให้ลูกคนแรกเป็นเพศชายอีกด้วยอ้าวยังไงก็ขอให้สมหวังตามที่ตั้งใจไว้ละกัน
มาถึงช่วงฮอตออนไลน์วันนี้มีสงกรานต์นะคะ หลายๆคนก็ไปเล่นน้ำกัน คนบันเทิงเขาก็ไม่พลาดที่จะไปเล่นน้ำนะ วันนี้เราก็รวบรวมมาฝากกันด้วย
นางเอกสาวเรื่องราวดีๆแพนเค้กเขมนิจนะครับที่ตกปากรับคำนะครับว่าจะไปเล่นน้ำคลายร้อนกับพี่พะโตะนี่ดูภาพเลยนะครับแต่อย่าคิดมากนะครับเพราะว่าสาวแพนเนี่ยเธอไปถ่ายสกู๊ปกับไนน์เอ็นเตอร์เทนนะครับแถมยังไม่ต้องกลัวแบบว่าหนุ่มคนไหนจะมาลวนลามปะแป้งที่แก้มด้วยนะฮะเพราะสาวแพนเนี่ยเธอหนีบบอดี้การ์ด
จ้ะ จ้ะ มีค่ะเห็นแวบๆเห็นนะคะ
กลามลำไป สารวัตรหมี
สารวัตรหมี อืม
อ่ะมีอีกแก๊งหนึ่งนะฮะเป็นแก๊ง AF นะครับ
ค่ะ
ทั้งตีปอหนิมแอนนะฮะก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับเพราะว่าเสื้อ่ผ้าหน้าผมอุปกรณ์เล่นน้ำครบครันเลยทีเดียวนะครับแถมยังจัดเต็มสาดน้ำนะฮะใส่นักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำกันที่สีลมอย่างสนุกสนานเลยดู
ใช เป๊ะมาก อืม
ตามภาพเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่มีพี่โอ๊ตปราโมทนะครับมีคุณพิษนะฮะ
ค่ะ โอ๊ยตะกี้ก็น้องปันปันใช
มีปันปันใช่ไหมมี่นุ้ยบุโกะด้วยนี่มีคุณเปิ้ลนาคอนด้วย
อ๋อ ก็เล่นกันลูกๆเนาะ
นะออกัสออก้านะครับ
ค่ะ
โอ้น่ารักน่าชังจริงๆนะครับนี่ตั๊กบริบูรณ์ใช่ไหม
ใช่พี่ตั๊กพี่ตั๊กก็เล่นกับน้องบิลีฟ
ไม่พี่ตั๊กไม่ได้เล่นหลังกระบะใช่ไหมครับพี่ตั๊ก
<laughs> ภาพความสดใสที่เรานำมาฝากกันปิดท้ายสงกรานต์ปีนี้นะคะ
ใช่
วันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดท้ายของช่วงสงกรานต์ละวันหยุดยาวๆแบบนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้ก็ลุยงานให้เต็มที่เลยนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการขับรถนะคะก็ขอให้ขับรถอย่างปลอดภัยถึงที่หมายอย่างปลอดภัยกันทุกคนเลยนะคะ
ครับ
คืนนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ